สบายดี สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับช่องของ
ดรีมด้าสาวน้อยล้องชาน
วันนี้ทุกคนบรรยากาศฮ้อนๆ น้องดรีมกับน้องด้าก็เลยว่าอยากกินอีหยังแซ่บๆเนาะ ก็เลยว่าคิดออกว่าเมนูตำมะละกอนั่นเองค่ะทุกคน
มะละกอ มะละกอเกลือส้ม
<laughs> ซึ่งจะไปเอาอยู่หลังบ้านนะคะ เพราะน้องด้านะจะไปเอามะละกอ งั้นก็ไปกันเลยค่ะทุกคน นี่ทุกคน บุหญ้ามาเลยนะคะ เพราะว่าหญ้าฮกแฮงช่วงนี้ นี่ก็สิเป็นบ่อนเอาง่ายๆเลย
ซอกไม้ยากยากยากเลยทุกคน ไม้เลยก็หัก
แม่น ยากยากขนาดทุกคนไง
แม่น
<laughs> ว่าจะเอาไปไหนวะเป็นเนี่ย
เอาแล้วเด้อ บัดนี้ซอกไม้ยากยากนะ หน่วยเจอไอ้ดรีม
เอาหน่วยใดก็ได้ นั่นนี่วะ นี่
นี่
บ่แม่น ขึ้นมาอีก
นี่
เออ เออ ลงมาอีก นี่ เออ
นี่
นั่นแหละ พอดีแล้ว พอดีแล้ว เอาเลย
เอาไม่มีบอก
กินสองคน เดี๋ยวสิกินบ่หมด เอาหน่วยนั่นแหละ
เออ ในมันบางก็ เอาไปนี่ ครึ่งหนึ่ง เอามีดมาตัดครึ่งหนึ่ง
<laughs> จะเอาหน่วยนั่นน่ะ เออ บ่แม่นหน่วยนั้น เดี๋ยวสิกินบ่หมด โอ้
โอ้ย ลืมว่าใช้มือบ่ได้ ต้องเอาไม้ยักทุกคน
ได้ เอา <laughs> มือเอาเลย
โอ้ย
เห็นบ่มันเปื้อนแล้วนะ มียางออกเลยไป
อื่นเหรอ
โอ้ย เอาตัวนั้นแหละ เคี่ยวบิดออกมา
หนึ่ง โอ้ สองหน่วยได้ฮาบิดตัวนี้นะ
โอ้ เอาดีๆ บ่แม่น ดักเอาแต่หัวนี่ หักแต่หัว โอ้ย เนี่ย สิยากอันเด้อ โอ้ น้องด้านี่เฮ็ดเป็นเรื่องยากอีก <laughs> นี่ทุกคน ต้นมะเกี้ยงเนาะ นี่มะเกี้ยงเป็นเด้อปีนี้นะ
เป็น
ไป เดี๋ยวไปล้างปอกกันนะคะทุกคน นี่มะละกอนะคะทุกคน ป้อ หน่วย
คือว่ามีฟอด
ฟอดมาจากอัน น่าจะมาจากยาง ยางมะฮุ่ง
ยางมะละกอ
นี่น้องด้าปอกแล้วทุกคน น้องดรีมจะเป็นคนฟัก
แม่น น้องด้า
นี่ทุกคน วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไป เดี๋ยวน้องดรีมจะไปฟักกันเลยนะคะทุกคน นี่ทุกคน วันนี้น้องดรีมก็สิมาฟักนะคะ น้ำอยู่พุงเปียกขนาดเลยนะ
ปัก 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 ปัก
ซึ่งสิเส้นน้อยเส้นใหญ่เอาตามคนเฮ็ดเลยนะทุกคน
เอาเส้นส่ำใดก็ได้
เส้นน้องดรีมนี่ส่วนหลายสิออกเป็นเส้นใหญ่
ๆ เส้นไอ้ดรีม เส้นเลือด มีแต่เส้นใหญ่
ฟ้าฮ้อง ฝนเทลงมา โอ้โห
น้องว่าฟ้าบ่รินนำเอื้อยแล้วก็
ฟ้าบ่รินติ
แม่น เดี๋ยวเอื้อยรินเอง กระเจียว จุ๊บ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 ทุกคนนี่
อุ้ยเส้นได้อยู่
สวยเลย
บ่เป็นเส้นใหญ่ปานใด ได้เส้นหนาแทน
ครั้งแรกนะคะทุกคนที่พี่ดีมไม่ซอยตอนใหญ่ๆกะจี
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่เส้นใหญ่จะเส้นหนาแทนกระเจี๊ยบ
แม่น บ่เส้นใหญ่แต่เส้นหนา
บ่เส้นหนากับเส้นใหญ่ทุกคน
ชื่อ
ประมาณนี้แหละไอ้ดีม
นี่ซอยไปเลย
ซอยไปเลยทุกคนซอยให้ได้พอใจแล้วก็เซาสุด
<laughs> 3 บาทได้หลายขนาดเนาะ คุ้มมาก คุ้มมาก คุ้มสุดๆ พ่อดาดาวาเทก็มาคุ้งนี้ในอันนั้น
บลางบลางบลางเท่านั้นพอแล้วที่พอสองคนนั้น
ฮะกินเท่านี้เหรอ
อืม เท่านั้นแหละ
คนละคำ
แม่น เพราะตอน
แค่นี้ยังไม่ได้
สวย น้องกินน้อยหนึ่งน้องยังรู้สึกว่าอิ่มแล้วกะ
สาวสาวสาว อย่าพูด
<laughs> อืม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 
เดี๋ยวทุกคนอย่าไปเจอกันตอนตำกันเลยนะคะ นี่ทุกคนแล้วก็ชิตำเนาะเอากระเทียมลงก่อน ชิเอาแล้วก็มักเผ็ดแห้ง
ใส่อะไรเลย
บ่สมีพอเดี๋ยวสิเผ็ด
ใส่อีกไหม
แล้วก็ น้ำตาล กุ้งนัว
น้องเบิ่งคือจิโบเพชรนี่แหละ
น่าเผ็ดเลยนะคะ กะปิ
ไม่ใช่ใส่หลาย
นี่
สีคือจิโบเพชรนี่แหละ ตำบักเพชรยัง
น้ำปลาใส่นะคะทุกคน
เอ้ยไอ้ดิมันยังตำบักเพชรโบแรก
ย่าได้แล้ว
มันโบเพชรก็
ย่า มื้อนี้บ่ได้ตำปลาร้านะคะ ทุกคนตำอย่าเฮ็ดแม่น้ำฟงเลยเนี่ย นี่ทุกคนปาดน้ำคุกนี่
มะนาว
ปาดเอาเดี๋ยววะ
ไม่ต้องปาดข้างกลางเลย
ส้มอยู่อ่ะ
ส้ม
ส้มโคตรเลยเนาะ
เอาปากบีบใส่ปากไหม
บอกว่า
ใส่หน่อยนึงพอได้ส้มก็ เอาแล้วเอาดีม
น้ำลายแล้ว
โอ้โหส้มแท้ๆวันนี้นะ ส้มแล้วก็เค็ม
ไผ่กาซีม
ไอ้ดีม
เป็นนัว
ส้มว่ะ เค็ม บ่ใส่น้ำตาลอีกน้ำตาลน้อยก็น้องว่า
บองสิหวาน มานี่เอานี่ทุกคน มะละกอใส่ลงไปเลยนะคะ
ต้องลงไปเลย
มาคนเข้ากันเลยนะคะทุกคนชึบ โอ้สี
ทำแห้งๆให้เข้ากัน
โอ้โห เป็นแต่แซ่บอยู่เนาะ <laughs> สีจางจาง
แล้วแต่มักเผ็ดอีกบ่เชื่อ ทุกคนเบิ่งตอนมักเผ็ด ไอ้ดีมบอกว่าได้แล้วทุกคนมันเป็นตอน ซีมไอ้ดีมมาเลยนะ
บุกาสี ฟงซินาเลย
หลายบ่ตี้
เค็มก็ต้องตัดส้ม
เค็มขี้มือ
<laughs> เออมือไว้ถึงจากบาท
อืม
ทุกคนน้องดิมตำหน่อยเพราะมื้อนี้แบบ มุยคนกินหลายคนเนาะน้องดิมของได้กินสองคน ใช่ละ
นึกดีตื่นแล้ว
เอานี่ใช้พร้อมละ
ตามมึงไง ตามทุกคนจะ
เออทุกคน ใครเคยเห็นบ้าง
สากใหม่นะคะทุกคน
มาตัก
อืม
จานกันเลย
เผ็ดบ่หรือว่าจืด
แซ่บแล้ว
อ๋อ มึงเฝ้าไปเดี๋ยวน้องจับไปเดี๋ยวเราจัดการเอง
เดี๋ยวไปล้างผักกันทุกคน
นะทุกคน
อุ้ยมีดที่ตก
เจอกัน
นี่ทุกคนตำมะละกอเนาะไปที่เทียบห้อยละ นี่ซึ่งจานใหญ่แพง <laughs> ก็เลยแบบเห็นแบบ
น้อยหนึ่ง
มากินตำมะละกอด้วยกันนะคะทุกคน ซึ่งตอนเกี่ยมเครื่องตำมันฟ้าแดดมาตำแล้วละฟ้าบดเอ้าวันนี้นะ
อร่อยอยู่เนาะทุกคน ดีมพอสิมาตำให้ทุกคนซีมได้ป่ะเนาะ
ได้
<laughs> ตำปึ๊บ <laughs> อยากเข้าห้องน้ำ
หืม ใส่พาเบ้า
<laughs> น้อง
อืม
อะไรเขาถามว่าไผ่เผาเนาะ
เส้นกรอบๆทุกคน
รถข้างบ้าน
ถ้าไผ่เจ็บแค่นี้มากินตามบักหุ่งน้องดิมได้ ได้เรื่องเลย
ในเรื่องเที่ยวหัก เที่ยวบ่หักแต่เที่ยวคอย
เบิ้งเส้นกินคำใดกับกรุบกรุบกรุบกรอบขนาดทุกคน แบบ
ไอเดียว <laughs> โอ้นะเบิ่งอีหยัง
เส้นกรอบขนาดเลยทุกคน
ทุกคนตอนสวยน้องด้าตำแม่นบ่เราจะมักเผ็ดโคตรหลาย บานันแดะเอาทั้งน้ำเอาทั้งเกลือมาวางไว้ทุกคน เผ็ดส่ำใดก็ยังบืนกิน
ตอนเมื่อพอดีกินบ่เผ็ดแห้ง
เอาใส่บักเผ็ดสิหน่อย
ไม่ใช่ไร ใช่ไรมันก็เผ็ดแห้ง แซ่บ แบบบ่เผ็ด กินเผ็ดหลายเดี๋ยวสิเจ็บกระเพาะนะทุกคน
พอแล้วกินเผ็ดหลายพอแล้วค่อยมักเจ็บกระเพาะทุกคน เอ้ยไว้มักมันฮักเป็นเอง
กินมื้อนึงได้สิหมดละ
แต่บางเทื่อน้องดาก็เจ็บกระเพาะเพราะน้องดามักกินเผ็ด
เพราะว่าตัวเองมักเจ็บกระเพาะแห้งกินเผ็ดกินก็ได้
แม่น ตอนน้องดาไปกินข้าวเปียกอยู่ฮ้านแม่นบ่ ดูแบบเธอปรุงตามสบายที่ใส่เท่าเด็กก็ได้เนาะ น้องดามักเผ็ดแม่นบ่ทุกคนน้องดาใส่มักเผ็ดนะจนว่าแซ่บแท้แซ่บว่า เผ็ดเผ็ดแต่ก็แซ่บทุกคนกินความแซ่บให้มันบ่ให้น้ำเหลือจากเม็ดเลย
ถ้าน้องด้าตำกินนะ ใส่บักเผ็ดหลายขึ้นอีก หมากหุ่งบางเลยเนาะ หน่วยกะส่ำพอดี บัดทางในลงบาง
กินไปกินมาเริ่มเผ็ดหน่อยหนึ่ง
บ่เผ็ด
เผ็ดลิ้น บ่เผ็ดเป็นเหื่อแตก
หมด
ยังบ่หมด คำหนึ่งสุดท้าย
มันตำน้อยโพดเว้ย หมากหุ่งน่ะบางโพดเนาะ เนี่ยไปตำกินอีกบ่ เอาเล่นกัน แซ่บ
อ้าย อิ่มทุกคน
น้องดรีมบ่ได้ตำโดนแล้วทุกคน เท่าไหร่มีแต่น้องด้า
ทรงฮัดท้องอะทุกคน อิ่มแฮงละ
โอเคนะคะทุกคน สำหรับมื้อนี้ก็แซ่บแฮง ป้า สุดท้ายแล้วค่ะเผ็ดเนาะ น้องดรีมใส่จักหมาก สองวะ
สี่
สี่สมอ
สองสามหน่วยนี่แหละ
โอเคนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้น้องดรีมกับน้องด้าก็สิขอตัวลาไปก่อน ก็ขอขอบคุณที่ทุกคนบ่กดข้ามโฆษณาให้น้องดรีมกับน้องด้า จบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดรีมกับน้องด้าในคลิปต่อๆ ไป
แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องน้องดรีมน้องด้า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน ถึงนิดก็อร่อย เดี๋ยวไปตำกินอีกเนาะ แซ่บเลย <laughs> สิตำกินอีกทุกคน บ๊ายบาย ยกสอง ยกสองต้องมาแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย